อ๋อ นี่ไงคนงานมาสร้างอันนี้อยู่ เร็วหน่อยสิ เร็วหน่อย ดีมาก คนงานไม่มีหน้าเหรอ อ๋อ เขาไม่มีหน้าแหละ อยากเห็นหน้าเขาเหมือนกันนะเนี่ย ไปเล่นไป เราได้ที่ทำอิฐของเราแล้ว ทีนี้ต่อไป มาสร้างบ้านให้เราก่อนได้ไหมตรงเนี้ย เร่งสร้างให้หน่อยสิล่ะ ไม้ของเรามีตั้ง 1,000 แต่ยารักษาโรคของเรายังมีไม่พอ ทำนู้นคนหนึ่ง ทำนี้คนหนึ่ง เนี่ย แจ๋วเลยเนี่ย ได้ทั้งสมุนไพร ได้ทั้งอันนี้เลย โอเค บ้านเสร็จแล้ว คนน่าจะมีที่อยู่กันละทีนี้ โอเค บ้านเพียงพอแล้ว ต่อไปก็คงขาดแค่ฟาร์มสมุนไพรที่เราต้องการ เร่งมือหน่อยนะครับ เร่งมือหน่อยนะ